ขอต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับผมวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้าง มาฟังข่าวซุบซิบดารากันบ้างนะครับผม อิ้งค์ วรัณธรงง คนแห่เชียร์เป็นแฟนอเล็กซ์ ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดฝ่ายชายมีแฟนแล้วนะครับสำหรับหนุ่มอเล็กกับอิ้งค์ วรัณธรนะครับ ที่หลายๆคน จับไปจิ้นกันเนี่ยก็คงต้องอกหักเป็นไปตามๆกันนะครับผมเมื่อ เอ่อ ลงรูปคู่กันจู่ๆก็โดนจับจิ้นไปซะงั้นใช่ไหมเมื่อนักร้องสาวอิ้งค์ วรัณธร เปานิลครับและนักแสดงหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลนะครับผมลงรูปคู่กันระหว่างถ่ายรายการกอดป่ากิจทะเลนะครับผมแคมเปญของอเล็กซ์จนเป็นกระแสโซเชียลจิ้นความน่ารักของทั้งคู่แห่เชียร์ให้เป็นแฟนกันนะจ๊ะ ก็ล่าสุดครับ ยี่สิบสอง กันยาครับ อิ้งค์ วรัณธรเดินทางมารับรางวัลสติ๊กเกอร์ ศิลปินเดี่ยวแห่งปีในงาน Line Thailand People Choice นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์พร้อมพูดถึง status ของอเล็กซ์เรนเดลนะครับ อิงก็งงเหมือนกันพี่อเล็กก็งงเหมือนกันตอนนั้นเราไปถ่ายรายการกันชื่อรายการกอดป่ากิจทะเลเป็นแคมเปญพี่อเล็ก เขาก็ลงรูปทุกคนไม่ใช่ลงแค่อิงก็มีพี่ก้องห้วยไร่พี่เกรซน้องก้าวเขาก็ลงของเขาทุกเทปแต่หวยมาออกที่เราเฉยเลย คนแชร์กันเป็นหมื่นคนกดโกรธพี่อเล็กก็เป็น สามสี่ พันอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ งงไหมที่มาจับคู่กันได้ยังไงอ่ะผู้สื่อข่าวก็ถามนะ โอเค อิ้งค์ วรัณธรก็บอกว่าตอนแรกงงงงมากๆแต่พอได้มานั่งนึกถึงเหตุผลหลายคนอาจจะรู้ว่าอิงโสดหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่อเล็กมีแฟนแล้วก็แบบสุดท้ายทำไมอยู่ๆโคจรมาเจอกันลงรูปลงเดียวกันเลยจับจิ้นกันซะเลยนะแต่ว่าตอนลงอ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเราไม่เคยมีกระแสคู่จิ้นอะไรกับใครอยู่แล้วอย่างลงกับพี่เป๊กซิลเอ่อก็ไม่มีใครเคยจิ้นเลยก็แปลกดีต่อไปนี้ถ้าจะทำอะไรก็อาจจะต้องคิดให้มากขึ้นนะครับผู้สื่อข่าวถามต่อว่าได้คุยเรื่องนี้กับอเล็กไหมนะครับผมก็น้องอิงก็ตอบว่าได้คุยพี่อเล็กพิมพ์มาบอกว่าเห็นหรือยังเราก็บอกเห็นแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่เขาเหมือนกันเพราะกลัวพี่ ไม่รู้ว่าพี่เขาจะโอเคไหมพี่เขาก็ถามว่าอิงโอเคไหมอิงก็บอกอิงโอเค เราก็รู้สึกว่ามัน ขำๆมากกว่าอ่ะผู้สื่อข่าวถามต่อหลายคนเชียร์ด้วยนะ อิงก็ตอบครับใช่ค่ะแล้วก็จิ้นลงเรืออะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวอิงก็ขอบคุณที่เชียร์เชื่อว่าหลายคนหวังดีอยากให้เราเจอคนดีๆพี่อเล็กเขาก็เป็นคนที่น่ารักแฟนคลับชอบเยอะภาพลักษณ์เป็นคนรักป่าไม้แบบ เถียงไม่ได้เลย ต้องให้นายพรานจริงๆ หลายหลายคนคุยกันก็ตลกดีอ่ะนะครับกลัวแฟนตัวจริงเขาเข้าใจผิดไหมอิงก็แอบฝากบอกขอโทษเหมือนกันนะครับขอโทษนะที่ทำให้เข้าใจผิดเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นพี่อเล็กก็บอก เขินมากอย่าดราม่าน้องอิง นะไม่ใช่สิพี่อเล็กก็บอกว่าชิลมากอย่าดราม่าน้องอิงนะครับอ่ะถามต่อ หมดสิทธิ์แฟนคลับลุ้นไม่ขึ้นใช่ไหมอ่ะน้องอิงตอบ confirm ครับว่าไม่ขึ้นค่ะ เขามีแฟนอยู่แล้วนะก็เป็นที่ก็เป็นพี่ที่น่ารักเป็น ครั้งแรกที่ได้ร่วมงานด้วยกันก็รู้สึกว่าพี่เขาชิลๆเหมือนที่เราคิดไว้นะครับ อ่ะหนุ่มหลายๆคนทวงคืนอิงจากอเล็กด้วยนะใช่ค่ะเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่พอมีกระแสเริ่มออกมาว่าไม่จริงทุกคนก็โอเคให้อภัยก็ตลกดีนะ นะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องกระแส เกี่ยวกับน้องอเล็กเรนเซลกับน้องอิ้งค์ วรัณธรนะครับผมก็ จบจบนะครับน้องอิงมาตอบแล้วว่าลุ้นไม่ขึ้นจิ้นไม่ได้นะครับผมนะก็ แค่นี้ละกันจบ